หมู่รักษาความสงบเรียบร้อยประจำอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยที่ 1 มณฑลทหารบกที่ 31 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่สำนักการช่างและเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครนครสวรรค์ ออกตรวจจัดระเบียบทางเท้าในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ ตามนโยบายของรัฐบาล คสช. ในเรื่องมาตรการและแนวทางการดำเนินการจัดระเบียบทางเท้า โดยเริ่มกวดขันตั้งแต่แยกถนนธรรมวิถี หน้าวัดวรนาถบรรพต ตลอดเส้นทางจนถึงบริเวณแยกถนนโกสี ตัดสามแยกป้อมหนึ่ง ทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านค้า ห้างร้านต่างๆ ให้เคลื่อนย้ายสิ่งของออกจากทางเท้า เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และให้มีพื้นที่ทางเดินเท้าแก่ประชาชน การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย